ตั้งใจนั่งหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายต้องสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมในตัวเดินในสะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะเราปรับทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในหยุดนิ่งนิ่งนมนมเราก็ต้องปรับทุกอย่าง ให้เรามีความรู้สึกว่าเราผ่อนคลายจริงๆสบายจริงๆใจของเราเกลี้ยงจริงๆใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งเรื่องอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเรเรียนเรื่องครอบครัวแต่เรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้เราลดลบลอยระวางจริงๆใจเกลี้ยงจริงๆแล้วก็ทำใจให้ใสๆใส,สให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้ใสๆใให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้ผ่อนคลายต้องผ่อนคลายนะจ๊ะแ่บปรับตรงเนี้ยให้รู้สึกว่าเราสบายจริงๆเกลี่ยงจริงๆแล้วเราก็ค่อยๆวางใจของเราเบาๆแตะไปตรงกลางกลางกายฐานที่เจ ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมานะจ๊ะประมาณว่าบริเวณกลางท้องในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าตรงนี้แหละคือศูนย์กลางกายฐานที่ 7. เจ็ดค่อย วางใจเบาๆถ้าเราหลับตาเป็นนะจ๊ะคือไม่บีบไม่เน้นเลือตานะเบาๆนะจ๊ะเลือตานิดๆหลับตาปิมปิมใจจะรวมลงไปได้ง่ายเพราะมันสบายตั้งแต่ข้างบนลงไปด้านล่าง ใจมันจะไปแตะเบาๆเ,เหมือนคนนกที่ล่องลอยในอากาศแล้วค่อยๆหล่นลงไปบนผิวน้ำอย่างนุ่มนวลโดยไม่ทำให้น้ำกระเพื่อมใจก็ต้องวางนิ่งๆเบาๆนะจ๊ะสบายๆ ถ้าเราทถนัดในการกำหนดบริกรรมมณีมิตรแล้วก็นึกถึงภาพขึ้นมาเป็นดวงใสๆเหมือนเพชรใสๆหรือเหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆกระจกใสๆก็ได้นะจ๊ะกลมรอบตัว เอาไว้เป็นที่ยึดที่เกาะข้างใจแล้วก็ได้หรือเราคุ้นเคยกับองค์พระจะนึกภาพองค์พระพุทธรูปก็ได้อยู่ทีิศูกลางกายฐานที่เจ็ดถนัดอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นหรือบางท่านคุ้นเคยกับการไม่กำหนดภาพ บริกรรมนิมิตใ,ใดเลยอยากวางใจนิ่งๆหนุ่มหนุ่มเฉยๆก็ได้นะจ๊ะพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาในใจเบาเบาว,ว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัม รังให้เสียงดังออกมาจากในกลางท้องของเราอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่เร็วไม่ช้าเกินว้นะจ๊ะพอดีพอดีที่เรารู้สึกสบายบริกรรมภาวนาอย่างสบายสๆอย่างนี้นะจ๊ะทุกครั้งที่ภาวนาก็น,นึกถึง ภาพบริกรรมมณีมิตรที่เราคุ้นเคยนึกอย่างง่ายๆนึกได้แค่ไหนก็อเอาแค่นั้นไปก่อนอย่าไปเร่งรีบอย่าไปเร่งร้อนให้ใจเย็นเย็นแล้ววัตถุประสงค์เราต้องการเพียงแค่ให้ใจเราหยุดนิ่งเพื่อที่จะไปเชื่อมกับศูนกลางกาย ฐานที่เจ็ดให้ได้ถุประสงค์ก็เราก็มีเพียงแค่นี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครคุ้นเคยแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้นไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็ประคองไปเรื่อยๆอย่างเบาๆสบายๆอย่างนิ่งๆนุ่นมๆเบาๆสบายๆ ่อนคลายใจใสๆใสใจเย็นเย็นนะจ๊ะให้ใ,ใจใสๆใสใจเย็นเย็นเราจะต้องไปเชื่อมกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในตรรัวของเราให้ได้เป็นตำแหน่งที่สำคัญ เป็นตำแหน่งเดียที่พระสัมมาสัุธบจาทุกระองค์ที่ท่านหลดพ้นจากกิเลสอสวะความทุกข์ทรมานของชีวิตหรือได้บรรลุวิชาปัญญาอะไรต่างๆเหล่านั้นท่านก็เริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้และอยู่ตรงนี้ที่เดียวแต่ว่าละเอียดลุ่มลึกไปเรื่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ไยใจที่หยุดที่นิ่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ตรงนี้เท่านั้นนะจ๊ะปัจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจได้ก็จะไปเชื่อมกฐานที่เจ็ดจนกระทั่งใจเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในดิ่งลงไปและทรรดวงแรกก็บังเกิดขึ้น เป็นดวงใสๆอย่างแล็กกัขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็นอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะตามกําลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันอะกลมรอบตัวมันดวงแก้วใสบริสุทธิ์เหมือนเพชรเลยยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะ เอติจระันแล้วอย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆหรือกระจกใสๆบังเกิดขึ้นที่มาพร้อมความสุขความบริสุทธิ์ของใจกับความรู้แจ้งที่เกิดขึ้นจากการเห็นแจง้งเมื่อเห็นธรรมดวงแรกแล้วคือดวงปฐมมรรคและดวงธรรมานุปัสสิปทาน ไม้ชาก็เข้าถึงไตรสรณาคมถึงพระธรรมกายคือเห็นพระตถาคตเจ้าภายในตัวเป็นปัญนายืนยันในคำกล่าวของพระสมมตสมุจเจ้าที่พรงคงเคยตัดแสดงไว้ลว,ว่าผู้ใดเห็นธรรมพูดนั้นเห็นพระตถาคตเจ้า พระตถาคขเจ้าคือธรรมกายพระองค์ยืนยันอย่างนี้นะจ๊ะแปลว่าความเป็นพระพุทธเจ้าของพระองค์ก็คือพระธรรมกายที่อยู่ในกลางของพระองค์ท่านกลางกายท่านและพระธรรมกายนี้ก็มีอยู่ในกลางกายของทุกๆคนวันใดที่เข้าถึงธรรดวงแรกได้ไม่ช้าก็จะเข้าถึงพระตถาคตเจ้า หรือถึงพระธรรมกายภายในได้และวิธีการที่จะเข้าถึงคือหยุดนี่เองใจหยุดนิ่งนี่แหละเป็นตัวสำเร็จทำให้จิตที่ไม่บริสุทธิ์ที่นิวรังห้าเนี่ยก็บริสุทธิ์จะหลุดจากเครื่องการจิตเหล่านั้นตกโูนก็ไปสู่ภายใน ได้พบเส้นทางสายกลางภายในที่เรียกว่าเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้าเส้นทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าและเส้นทางที่พระอริยเจ้าตั้นใช้ดำเนินไปเรื่อยๆบ่มอินทรีย์ของท่านกลั่นจิตกลั่นใจของท่านให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนประเดียวคนลงปป่งเราท่านก็ บ่มอินทรีย์หรือกลั่นจิตกลั่นใจของท่านก็ได้หยุดติ่งอย่างนี้แหละตอนเป็นเครือหัดความบริสุทธิ์ไม่เพียงพอท่านก็เพิ่มความบริสุทธิ์ด้วยการมอบวชออกบวชในเพศสมันนะมมณะก็าบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเมื่อบวชเป็นพระแล้วกลางพรรษาที่สิบสอง สังกับบ่มินรียนหนักเข้าไปอีกโดยการทิ้งชีวิตหยุดนิ่งจนกระทั่งเขาถึงพระธรรมกายเถยผ่านกายต่างๆบริสุทธิ์เป็นชั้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 นเขาา้าไปกระทั่งถึงพระธรรมกายแล้วทัานก็หยุดนิ่งกลั่นเจตกลั่นใจให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆืกระทั่งมาเป็นสมภารวัด ปากนางปฏิเจริญก็ไปถึงกายที่สามารถรู้เรื่องราวของพญาม,มารได้รู้เรื่องราวของตัวเองได้มาเกิดมาทำภารกิจอะไรและก็ปราบมารได้ความบริสุทธิ์ก็ถูกบ่มถูกกลั่นเป็นชั้นชั้นยันชั้น,น,นเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้แต่ตำแหน่งนั้นตำแหน่งเดียวกันคือศูนย กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้สำคัญมากนะลูกนะโดยเฉพาะใครที่ยังเป็นหญิงอยู่จะให้บริสุทธิ์ได้เนี่ยเราก็ต้องหยุดใจตรงนี้เนี่ยเพราะเราบวทภายนอกไม่ได้ต้องหยุดจนกระทั่งไปถึงพระภายในให้มีความบริสุทธิ์พิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ การมาเกิดในชาตินี้เราจะสมหวังแต่เส้นทางการสร้างบารมีของเรานะจ๊ะกให้ลูกทุกคนรวมใจให้ไปหยุดนิ่งนิงนุ่มๆุมทีม่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวอย่างสบายๆนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ